แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ตรงหน้าพยาน ยกอก อึบ มือลง ตามระเบียบพัก
วัตถุประสงค์ ของการปฏิบัติ อย่างที่ผมออกไปแต่ละพื้นที่นะครับสำหรับในการ ปฏิบัติของพวกเราเนี่ย ที่ผ่านมาการซ้อมห้องร้อยควบคุมฝูงชนอันนั้นก็เป็นรูปแบบที่เราเคยฝึกซ้อมกันมา เราหลายท่านก็คงผ่านลักษณะแบบนี้มาแล้ว มาสถานการณ์ณเวลานี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็เริ่มมีการใช้ฉีดน้ำมีการใช้แก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุม เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็ก่อวอร์ดแล้วก็สร้างความรุนแรงเกิดขึ้นซึ่งอนาคตเดือนนี้เดือนกุมภา มีนาก็ไม่ทราบว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร เราจะมีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลา
ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ขอป้ายนะครับพี่ไม่ติดไม่ได้นะครับสถานที่ราชการนะพี่ขอเก็บป้ายผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับอะไรครับไปทำเขาต้องเฮ็ดครับไปตีแล้วครับเอาไปตีเลยเอาไปแทนเลยเอาไปแทนเอาไปแทน ไปมาอาคารเลยไปอาคารภูธรจังหวัดเลยครับต้องการพบผู้บังคับการ ขอพบผู้การ
แม่พี่น้องครับ
ไม่ฟังครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้รับความเป็นธรรม พี่น้อง ส่งตัวแทนมาเจรจา
ไล่เสือครับไม่ยอมให้เราพบพวกเราไปปักเลย
พ่อแม่พี่น้องครับ
ประกาศจุดยืน
ของพี่น้องครับเพื่อเป็นการหาทางออก นะครับผู้บังคับการของเราพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ท่านจัดตัวแทนมา3 คนได้ไหมครับพี่น้องครับ เรามาหาทางออกช่วยกันพ่อแม่พี่น้องต้องการอะไรนะครับสามารถพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาได้นะครับผมให้สัญญานะครับผมชุดเจรจาต่อรอง ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้มาเจรจาพร้อมกับรับข้อเสนอของพวกท่าน ถ้าพวกท่านชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการและไม่ทำร้ายร่างกายผู้ใด พวกเราสัญญาว่าเราจะไม่ดำเนินการจับกุมพวกท่านนะครับ
ปากว่าสีบ่เฮ็ดหยังบ่เฮาว่าท่านแล้วก็ที่จับไปเพิ่นก็สิปล่อย
กองร้อยควบคุมฝูงชนหมวด1หมวด 2 รักษาแนวปฏิบัติ
บาดนี้เนาะอันนี้ที่ไปสอง ก็ในส่งตัวแทนไปเจรจานะครับเนาะ เอาสั้นนะครับเพราะว่า
เราให้สัญญานะครับถ้าท่านชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายเราจะไม่จับกุมผู้ใดครับ
ยัง ให้อยู่โดนมันฮ้อนเนาะ ให้พวกเขาเฝ้าตามห้องไม้ก็เด้อมันฮ้อนเด้อ
ครับจะอำนวยความยุติธรรมทางกฎหมายให้กับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน และเสนอให้ผู้จำนวน3คนเข้าพบผบก.ครับ ขณะนี้นะครับตัวแทนของผู้ชุมนุม แทนของผู้ชุมนุม3คนนะครับกำลังไปหากลุ่มมวลชนนะครับ
การเจรจาด้วยครับพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ท่านผู้บังคับการก็รับข้อเสนอของเขาแล้วนะครับตามข้อเรียกร้องนะครับ เพิ่นสิเร่งแก้ไขแล้วก็สิ แก้ไขปัญหาภายใน7 มื้อคือหนังสือที่เขายื่นไปนี่เพิ่นก็ได้ส่งตามลำดับชั้นไปนะครับก็ แล้วก็เพิ่นได้ประสานทางสำนัก นายกรัฐมนตรีแล้วครับแล้วก็กับของกระทรวงเกษตรนำจะสิลงมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินทำกินของเขาเพิ่นสีมาตรวจสอบให้แล้วก็ ออกเอกสารสิทธิ์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับบอกว่าจังไดที่เคยครอบครองมาอยู่ก่อนอยู่โดนทำมาหากินแต่พอแต่แม่เราทุกคนสีได้เอกสารสิทธิ์นะครับมื้อนี้นะครับ ให้พวกเขาแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับเด้อ หากว่า
ครับกลุ่มมวลชนนะครับพอใจนะครับ
อีกภายใน7 มื้อหากว่า บ่มีความคืบหน้าเขาสิมาร่วมตัวกันไหมครับ
ต่อการเจรจานะครับของตัวแทนและผู้บังคับการนะครับ
มาเที่ยวนาเขาเผาแท้ๆครับ
จึงยอม แยกย้ายกลับบ้านนะครับ
เอาเลยครับครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับครับขอบคุณหลายๆครับเดินทางกลับบ้านเด้อ ไปออมทรัพย์ต่อเด้อครับเด้อ
ครับผม